สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตากครับ แล้วก็นี่ครับผมแวะมานมัสการศาลหลักเมืองนะครับของจังหวัดตากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณนมัสการศาลหลักเมืองของจังหวัดตากนะครับศาลหลักเมืองจังหวัดตากก็อยู่บริเวณริมถนนเลยนะครับผมก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือครับ ก็เนื่องจากว่าจังหวัดตากนี่ก็เป็นจังหวัดสำคัญที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับตามข้อมูลก็บอกว่าจังหวัดตากนี่เป็นจังหวัดที่มีบูรพกษัตริย์ถึงสี่พระองค์นะครับ มาตั้งทัพเพื่อที่จะพักค้างแรมนะครับ อยู่ที่ตากนี่ก็มีพ่อขุนรามคำแหง พระนเรศวร พระนารายณ์มหาราชนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ ก็เลยมีการก่อสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดตากขึ้นครับ แล้วก็ด้านหลังศาลหลักเมืองก็จะมีเจดีย์นะครับผม เป็นเจดีย์โบราณอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับศาลหลักเมืองจังหวัดตากครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมเห็นมีป้ายให้ข้อมูลอยู่เดี๋ยวเราไปเข้าไปเดินดูใกล้ๆครับก็เป็นประวัติศาลหลักเมืองนะครับผมของจังหวัดตากครับ เขาเขียนว่าประวัติศาลหลักเมืองสี่มหาราชนะครับผมสี่มหาราชก็คือเดิมตั้งอยู่ที่บ้านป่าม่วงครับ แล้วก็มีสภาพทรุดโทรม ก็เลยมาก่อตั้งที่นี่ครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองห้าสี่สาม ครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้คือมีจังหวัดตากมีความผูกพันพิเศษกับมหาราชนะครับ สี่พระองค์คือพ่อขุนรามคำแหง สมเด็จพระนารายณ์นะครับ สมเด็จพระนเรศวร แล้วก็สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ จึงเรียกตรงนี้ว่าศาลหลักเมืองสี่มหาราชครับ นี่ครับศาลหลักเมืองสี่มหาราชครับ